ตำนานครูบาใหญ่แห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลอง ที่ถูกกล่าวขานในเรื่องของความขลังและความศักดิ์สิทธิ์นามท่านคือหลวงพ่อแก้วพรหมสโล แห่งวัดพวงมาลัย โดยวัตถุมงคลของท่านนอกจากจะเป็นเครื่องรางของขลังแล้ว หลวงพ่อแก้วยังสร้างเหรียญรุ่นแรกให้เป็นตำนานในปีพุทธศักราช 2459 หรือที่หลายคนเรียกกันว่าบล็อกวัด ซึ่งเป็นเหรียญพระพุทธทันตัวแรกของประเทศไทย และเซียนหลายคนยกให้เป็นเหรียญในตำนานเบญจภาคีในประเทศไทย โดยในปีพุทธศักราช 2459 ท่านได้สร้างเหรียญอยู่2บล็อกนั่นก็คือบล็อกวัดและบล็อกพระพุทธ โดยบล็อกวัดจะเป็นการปั๊มรูปเหมือนหลวงพ่อแก้ว และบล็อกพระพุทธก็จะเป็นการปั๊มพระพุทธนั่นเองครับ โดยด้านพุทธคุณ ชาวบ้านและนักสะสมส่วนใหญ่เชื่อกันว่า ท่านโดดเด่นในเรื่องของคุ้มครองป้องกันภัย แคล้วคลาดจากอันตราย เมตตามหานิยม และอยู่ยงคงกระพันชาตรี
เหรียญที่เรามาให้ชมวันนี้คือเหรียญบล็อกวัด คือเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญสร้างปีพ.ศ. 2459 ลักษณะเหรียญนี้ก็คือเป็นเหรียญลักษณะรูปไข่ปั๊มขอบกระบอกห่วงเชื่อมเป็นเหรียญทองแดงมีเนื้อเดียวใกล้ๆหูเนี่ยจะมีรอยย่นสภาพแบบนี้ต้องเริ่มต้นที่3 ล้านขึ้นสภาพนี้นะครับสภาพนี้นะยกองค์สวยๆนะครับให้สังเกตเส้นหน้าผากหลวงพ่อ จะมีความคมชัดยันด้านหลังของท่านเนี่ยปั๊มแล้วชอบเคลื่อนลักษณะอาจจะปั๊มปึ้งลงไปเนี่ยเสาของแม่พิมพ์เนี่ยอาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่สะเทือน แล้วก็เป็นลักษณะตัวหนังสือขยับ
สามารถติดต่อมาได้ที่ไลน์ของอาจารย์ออส
ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ออสครับ
ครับ